ร้านฟ้าใสอยู่นี่เลยนะครับ สวยๆครับเดี๋ยวสิมาเดี๋ยวสิพาวัยรุ่นมาเที่ยวตรงนี้นะครับสไลเดอร์ตรงนี้เลยนะครับนะ โอเคครับ เจอกันอันนี้ คุณแม่ครับ อันนี้นี่ร้านฟ้าใสนี่เขามาเข่าเป็นชั่วโมงมั้ครับ
บ่ค่ะ
เป็นยังไงครับ
บัดมือ
มือละเท่าไหร่ครับ
แล้วแต่สั่งอาหาร
อ๋อแต่ว่าเขาเรียนเรียน
เงินฟรี
เรียนฟรีเนาะให้เด็กน้อยเรียนเรียนฟรีเนาะ
แม่น
สั่งอาหารนี่เพิ่นแพงบ่แม่
เอาแล้วแต่เจ้าสั่งน้อยสั่งหลาย
อ๋อถ้าเป็นปลาเผาจังซี่เลยครับ
ปลาเผาคือห้าปลาเผาเนี่ยเท่ากับว่าตัวละร้อยแปดสิบตัวละสองร้อยแต่ตัวน้อยตัวใหญ่
อ๋อเราเบี้ยต่างหากเป็นบ่
แม่นค่ะ
โอเคขอบคุณครับ อุ้ยหนามากอยู่นะครับพี่น้องครับ นี่นะครับปลาเผาตัวละร้อยยี่สิบตัวละ ร้อยหกสิบแล้วแต่เนาะ อ๋อนี่บอกครับปลาเพิ่นเนาะ
แม่นเลยว่าว่าจะสั่งเงินสดเอาปลาสดๆเลย
จ้าจ้าจ้านี่นี่นะครับ
ถ่ายรูปไปบ่
ครับผม
ถ่ายเลย โอ้ย
สิพาเด็กน้อยมาเล่นนะครับแจ็คมือยุทธสิมาเที่ยวพามาเล่นสไลเดอร์นี่แหละ <laughs> โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ